เอกสารทหารเวลาขอไปต้องไปเอาจากไหนยังไงใบสอดอประเทศไทยมันจะมีปลดนี่นี่นี้ปลดขั้นที่หนึ่งนี่นี่นี้ปลดขั้นที่สองนี่นี่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบปลดขั้นที่สามคือสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอมี่จาก iMigration นะคะ วันนี้พาน้องตั๊กกลับมาคุยกันเรื่องเอกสารราชการทหารจากประเทศไทย เพราะว่า
ค่ะ
น้องๆผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมีคำถามมาเยอะเกี่ยวกับว่าเอกสารทหารเวลาขอไปต้องไปเอาจากไหนยังไง วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันให้เคลียร์ไปเลย
จริงๆ แล้วตรงเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับคำถามที่อยู่ในใบสมัครวีซ่าบางประเภทอะนะคะ
อืม ค่ะ
ถามเกี่ยวกับว่าเคยรับราชการทหารมาก่อนไหม ก็คือมี
ค่ะ
military service หรือว่าเคยอยู่ใน training เกี่ยวกับ military ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเจอสองคำถามนี้เมื่อไหร่จะต้องดูให้ดีว่า
ค่ะ
background ของเราตรงกับในข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะ
อืมบางคนเขาบอกผมไม่เคยเกณฑ์ทหารครับ
ก็ตอบ no มาได้เลย
แต่เขาเคยเรียนรอดอ
เพราะฉะนั้น weapon training อะไรพวกนั้นนะคะ
ค่ะใช่
ก็ต้องตอบว่า yes
ใช่แต่บางคนเหมือนแบบเวลาถามว่าอ้าวแล้วเวลาน้องยื่นใบสมัครที่แล้วมาตอบอะไรก็บอกไม่ทราบครับยื่นวีซ่าเก่ามาตอบอะไรจำไม่ได้เลยครับอะไรเงี้ยฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยนะคะว่าเราเคย declare หรือเปล่าเพราะว่าบางทีถ้าเราบอก declare มาก่อนว่าไม่เคยเกณฑ์แต่สุดท้ายเราเราจริงๆคือใช่เป็นอะไรคือจริงๆเคยเรียนรอดอมาแต่ไม่เคย
เกณฑ์จริงๆ ค่ะ
declare เลยเพราะว่าการที่เราจับอาวุธหรือว่าเราใช้อาวุธปืนเป็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะได้
ค่ะ
record อะไรตรงนี้ไปทั้งหมดจะไม่มีผลต่อการถูกปฏิเสธวีซ่านะคะเพราะว่าจริงๆลูกค้าเราที่เรียนรอดอมาทุกคนก็ได้วีซ่ามาทุกคนใช่แต่ว่าแค่
ค่ะ ค่ะ
declare ให้ถูกต้องเท่านั้นเองอะค่ะ
ค่ะจริงๆ แล้วด้วยความที่คำถามเนี่ยมีสองแบบถูกไหมคะเอกสารที่จะต้องการมันก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่น้องๆบอกว่าเรียนรอดอมาค่ะเอกสารที่เราต้องการอยากจะได้
อืม ค่ะ ค่ะ
submit ไปกับวีซ่าเนี่ยจะเป็นเอกสารที่เรียกว่าสำเร็จราชการทหารปีที่สามอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ อ๋อหมายความว่าเรียนรอดอมันต้องเรียนทั้งหมดสามปีอืม
หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ใช่ค่ะอันนี้ขออนุญาตตอบเป็นตามความรู้ที่ได้มาจากน้องๆนะคะ
อ๋อมากกว่านั้นก็ได้อืม ใช่
ไม่ทราบ
อันนี้ไม่ใช่ข้อมูล official จากทางราชการนะแต่เป็นแบบประสบการณ์ที่เราเจอมาถามมาน้องๆหลายๆคนบอกว่าได้เอกสารนี้มาเพราะว่าที่นี่เขาเออเขาได้เอกสารมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ไปฝึกค่ะใช่ ค่ะ ใช่ก็น้องๆบางคนฝึกตอนเรียนอยู่มัธยม
ใช่ มัธยมปลาย
หรือน้องๆบางคนก็เรียนตอนมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรียนในช่วงไหนก็แค่ declare มาว่าเรียนตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนกี่ปี
ค่ะ
แล้วก็อยากได้เป็นตัว certificate ตัวที่บอกว่าสำเร็จการฝึกทหารมาอะไรประมาณนี้ค่ะก็พอแล้วไม่ต้องใช้เอกสารอื่นๆ
อืมค่ะ
แค่ตัวนั้นมายืนยัน
แล้วเกิดพี่ครับผมย้ายบ้านแล้วหายไปแล้วครับ
อืม ก็สามารถใช้ตัวเอกสารที่เรียกว่าสอดอแต่สอดอที่น้องจะได้กันเนี่ยมันมีหลายฉบับใช่ไหมคะ
ค่ะ หลาย
สอดอสำหรับเด็กที่เรียนรอดอจะขอเป็นสอดอแปด เพราะว่าหลังจากที่น้องๆเขาเรียนจบรอดอกันนะคะ เห็นน้องๆเขาก็ส่งตัวสอดอแปดมาให้ค่ะ
ค่ะ คือการเรียนจบรดเนี่ยจะได้เอกสารทั้งหมดสองใบถูกไหมคะคือใบที่เขียนว่าจบรดแล้วก็ใบสดแปดจากกรมทหารหรืออะไรก็ว่าไปอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จากสัสดีหรืออะไรก็ว่าไปอะค่ะ หรือบางท่านจริงๆแล้วมีอีกตัว certificate หนึ่งด้วยซ้ำ เพราะว่า
ค่ะ
แล้วแต่ว่า unit ที่น้องเขาไปฝึกอะค่ะ เขาจะมี certificate เพิ่มเติมไหม อะไรก็ได้ที่เป็น certificate ที่บ่งบอกว่าน้องฝึกรอดอมาค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้หมด
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าไม่มี certificate เหล่านั้น สุดท้ายแล้วอยากได้เป็นสอดอแปด
อืมโอเคได้เข้าใจใจได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในกรณีที่ไปรับราชการทหารมาเลยครับ เราจะทำยังไงไป
ไปเกณฑ์ทหารมาเลย
ใช่ไปเกณฑ์มาแล้วก็จับได้ใบแดงใช่ไหมคะแล้วก็ไปฝึกทหารมาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
military service ละ เพราะฉะนั้น สอง ข้อนี้ก็ต้องตอบทั้ง yes ก็คือทั้งที่เป็นรับราชการทหารด้วย
อืม
แล้วก็ฝึกอาวุธด้วย แล้วเอกสารที่จะต้องการก็เป็นตัวที่บอกว่าปลดจากการรับราชการทหารเมื่อไหร่
อันนี้เริ่มงง เพราะว่าเหมือนว่าใบสอดอประเทศไทยมันจะมีปลดนี่นี่นี้ปลดขั้นที่หนึ่งนี่นี่นี้ปลดขั้นที่สองนี่นี่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบปลดขั้นที่สามคืออีกยี่สิบปีข้างหน้าใช่ป่ะคะพอพี่เคยเจอส่งเอกสารนั้นที่แปลภาษาไทยเอ้ยเป็นแปลภาษาอังกฤษให้กับ
ค่ะ อืม ค่ะ
case officer พี่เคสก็ถามว่าเป็น typo หรือเปล่า เพราะว่า you บอกว่า you ออกมาแล้ว แล้วแต่เขาเขียนว่า you จะปลดประจำการ
ค่ะ
ตอนแบบว่าปีสองพันห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบมันไม่
ค่ะค่ะ
make sense เลยอะไรเงี้ย
ช่วงแรกๆที่ตักเจอเอกสารสอดอทั้งหมดก็คืองงเหมือนกันค่ะ แต่จริงๆแล้วสำหรับผู้ที่ไปรับราชการทหารจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ขอสอดอเลยค่ะ
ค่ะ
แต่จะขอเป็นตัวใบใบปลดประจำการจริงๆ
อืม เรียกว่า discharge letter ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาก็จะเขียนมาเลยว่าบุคคลนี้ได้ฝึกประจำการอยู่ที่กองอันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลานี้และได้ปลดประจำการณวันนี้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งเป็นใบนั้นเลย
อืม อันนั้นก็จะง่ายกว่าเพราะว่าไม่งั้นสอดอมันจะแอบงง
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันประเทศไทยก็คือต่อให้ได้รับราชการมาแล้ว ถือว่าคุณ qualify แล้วใช่ไหมคะในการฝึกทหาร unit หลังจากนั้นคือคุณไปเป็นกองหนุน
ถ้าประเทศชาติต้องการคุณเรียกคุณเมื่อไหร่ใช่คุณก็ต้องกลับมา
คุณต้องกลับมา เพื่อไม่ให้ทางอิมเขางงอะค่ะ ก็จะไม่ขอสอดอใดๆ
แล้วจะมีอีกกลุ่มน้องอีกคนหนึ่งที่เขาไปเลือกจับแล้วได้ใบดำ
ได้ใบดำก็แปลว่าไม่เคย คำตอบก็คือ
อืม no กับ no
no กับ no
อ๋อโอเคเพราะว่า
แล้วเอกสารก็คือไม่ต้องให้
ใบดำเขาก็มีใบสอดอเหมือนกันนะใช่
ค่ะ ต้องมีใบสอดอแต่ว่าใบสอดอเราจะไม่ใช้อะนะคะ
อืม อืม
สอดอตัวนั้น คิดว่าจริงๆแล้วน่าจะมีสอดอเก้ากับสอดอสี่สิบสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าสอดอตัวใดตัวหนึ่งในนี้ค่ะ มันคือสอดอเมื่อถูกเรียกละ แล้วเมื่อคุณไปจับใบดำใบแดงได้แล้ว
อืม
จับตัวที่มันไม่ต้องเป็นนะคะ
อืม
เมื่อนั้นคุณก็จะได้อีกสอดอตัวนั้นค่ะ บอกว่าคุณไม่ต้องรับราชการทหาร
ค่ะอืม
แล้วก็บาง unit นะคะ ศาสดีเขาจะปั๊มว่าได้
อืม
ใบดำหรืออันนี้เท่าที่เห็นนะคะ
อืม
หรือก็จะปั๊มว่าเป็นบุคคลประเภทที่ประเภทที่หนึ่ง สอง สาม ซึ่งหนึ่ง สอง สามเนี่ยค่ะมันก็จะอธิบายว่าเช่นพระสงฆ์หรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าบุคคลที่
อืมมีโรคประจำตัว
อะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม
หรือว่าใน unit นั้นเขามีคนสมัครเกินแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมใช่เออใช่น้องบางคนบอกว่าเออจังหวัดผมคนสมัครเกินเขาก็เลยไม่ต้องจับอะไรอย่างงี้
ใช่ ทีนี้สำหรับกรณีน้องๆที่ไม่เคยฝึกด้วย
อืม อืม
ไม่เคยรับราชการด้วย แล้วก็ไม่เคยไปจับใบดำใบแดง
อืม
เพราะว่าผ่อนผันอยู่
อืมก็ no no
no no แต่ว่าเตรียมเอกสารผ่อนผันไว้นะคะ
อืม
เผื่อไว้ในกรณีที่ทางอิมอะค่ะเขา
อืม
request ขอเอกสารเพิ่มเติม
สรุปว่าเรามีคนทั้งหมดกี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือคนที่ยังไม่เคยเรียนรดและยังไม่เคยเข้าไปเรียกจับเกณฑ์ทหาร ก็คือผ่อนผันอยู่ด้วยความที่มาเรียนต่างประเทศอะไรอย่างนี้ตอบก็คือติ๊ก
ใช่ค่ะ
no ว่าไม่เคยเกณฑ์ทหาร แล้วก็ไม่เคยฝึกอาวุธ และคนที่ไปจับได้ใบดำก็ no no เหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเกณฑ์ทหารและไม่เคยจับอาวุธ ส่วนคนที่ได้ใบแดงหรือว่าคนที่
รับราชการ
รับราชการทหารเขาต้องตอบว่า yes yes
อืม ทั้งคู่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แสดงเอกสาร discharge letter
ใช่ค่ะ
ก็คือออกมาส่วนคนที่เรียนรอดอก็จะ no กับ yes ถูกไหมคะไม่เคยเกณฑ์ทหาร
ใช่ค่ะ ฝึกเท่านั้น ค่ะ
แต่เคยฝึกอาวุธมาก่อนก็ต้องแสดงเอกสารว่าเคยฝึกมาแล้วจบ
ใช่ค่ะ สำเร็จวิชาการฝึกปีนั้นปีนี้
สำเร็จตรงนี้
อย่างเงี้ย
โอเคอันนี้เข้าใจเข้าใจเพิ่มขึ้นเราขอเอกสารยากไหมคะ
อันนี้เท่าที่ทราบมานะคะ
ค่ะ
น้อง ๆ หลายคนไม่สามารถไปเอาเองได้ ให้พ่อแม่ไปแทน
อืม
คำตอบคือไม่ได้นะคะ
อ่า
ตัวเองจะต้องไป ไปแสดงยืนยันตัวตนน่ะค่ะแต่เรื่องของการมอบอำนาจอันเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ทราบจริง ๆ ค่ะ แต่ว่า
แต่เห็นน้องหลายคนที่แบบจะผ่อนผันหรืออะไรเขาก็ต้องบินไปช่วงเดือนไหนอะที่มันจะมีเดือนที่เขาเรียกเกณฑ์ทหารหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ เท่าที่ทราบถ้าจำไม่ผิดสามารถผ่อนผันได้ถึงอายุ
ค่ะ
สามสิบหก ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลยจากอายุนั้นแล้วอะค่ะ ผ่อนผันไม่ได้แล้วจะถือว่าเป็นโทษอาญาของแผ่นดินนะคะก็จะไปติด
ค่ะ นึกว่านึกว่าเกินอายุนั้นเราก็ไม่ต้องมาแล้วสรุป
เหมือนเหมือนจะเป็นอย่างงั้น แต่จริง
เออค่ะ
ๆแล้วเท่าที่ทราบมาก็คือผิด
ค่ะ
ผิดทางอาญา
ผิดกฎหมายเพราะว่ากฎหมายไทยคือชายไทยอายุเกินยี่สิบจะต้องเข้ามา
เกณฑ์ทหารถ้าไม่เคยเรียน
เออ
รอดอ. มาก่อนอืม
สู้รบได้ค่ะขอบคุณคุณน้องตักมากนะคะในวันนี้สำหรับข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube แล้วก็เพจใน Facebook นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ